ฮาวายสวัสดีค่ะ ฮาวายขออนุญาตบรรยายนะคะ เพราะว่าในช่วงที่ฮาวายพูดนะ ฮาวายก็พูดอะไรไปเรื่อยนะคะ พอมาฟังแล้วเนี่ย โอ้โห มันไม่ได้เลยท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็นี่เป็นภาพบรรยากาศจากที่ทำงานท่านผู้ชมนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังที่ทำงานนะคะ ฮาวายก็จะมาให้ดูก่อนนะคะ ว่าโหเสาไฟฟ้าเนี่ยนะ เป็นเสาแบบไม้ท่านผู้ชม เพราะว่าฮาวายเนี่ยบอกได้เลยนะคะ ฮาวายอยู่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่ใหม่นะคะ จะไม่มีเสาไฟฟ้า แล้วนี่ก็เป็นอเมริกาเท็กซัสนะคะ ที่ฮาวายอยู่ติดกับชายแดนเม็กซิโก แล้วก็ติดกับนิวเม็กซิโกด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกรัฐหนึ่งนะคะ ของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็จะมาให้ดูความโบราณนะคะ ซึ่งเป็นเมืองโบราณจริงๆ แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะเอาสายไฟฟ้าลงดินได้แล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ตรงนี้ก็ฮาวายก็ถือว่ามันก็คืออเมริกานะคะ อเมริกาคืออเมริกาค่ะ วันนี้ฮาวายมาคุยเรื่องอะไรนะคะ ฮาวายมาคุยเรื่องเพื่อนร่วมงานท่านผู้ชม เพื่อนร่วมงานนะคะ หลายๆท่านเนี่ยเคยติดคุกมาท่านผู้ชมฟังแล้วน่าตกใจ เอ๊ะ มันน่ากลัวหรือเปล่าฮาวายอะไรแบบนี้นะคะ ฮาวายขอบอกได้เลยนะคะว่าคนที่ติดคุกนะคะ แล้วมาทำงานกับฮาวายนะคะ เป็นคนที่สุภาพนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยนิสัยดีเลยด้วยซ้ำไป แต่ทำไมถึงติดคุกนะคะ เนื่องจากว่าในสมัยเด็กๆท่านผู้ชม เขาก็อยากจะมีเงินนะคะ แน่นอนนะคะ อเมริกาเนี่ยหลายๆคนนะคะ นึกถึงเรื่องเงินเป็นเรื่องแรกนะคะ เรื่องจิตใจในเรื่องรอง จะเป็นคนดีไม่ดีขอให้มีเงินไว้ก่อนจริงๆ อเมริกาเป็นแบบนั้น แต่ว่าฮาวายไม่ได้เติบโตมาเป็นแบบนั้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันขัดๆนิดหนึ่งนะคะ แต่เนื่องจากว่าเราเปิดใจซิว่าอเมริกาเนี่ยเขาคิดอะไรกันนะคะ คนที่เขาเกิดที่นี่ คนที่เขาทำงานที่นี่แล้วทำไมถึงติดคุกท่านผู้ชม ก็เด็กๆหลายๆคนนะคะ ในสมัยก่อนเลยท่านผู้ชมอายุ สิบแปด สิบเก้า เนี่ย เริ่มละ เริ่มอยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นนะท่านผู้ชมนะ แล้วสิ่งที่ทำให้อยากได้อยากมี แล้วดูเหมือนว่าจะได้เงินเร็วก็คือการค้ายาเสพติดท่านผู้ชม แล้วก็บางช่วงบางตอนเนี่ยที่ฮาวายเอาเสียงออกไปเนี่ยนะคะ เพราะว่าฮาวายได้คุยกับเขาโดยตรง แล้วก็ฮาวายก็รู้สึกว่า เออ ไม่ดีไม่ดี เหมือนเราไป เหมือนเราไป support คนค้ายาอะไรประมาณนี้ มันไม่ใช่ท่านผู้ชม ยาเสพติดก็คือยาเสพติด ความไม่ดีก็คือความไม่ดีนะคะ แล้วถ้าเผื่อว่าใครค้ายาที่นี่นะคะ มีหลักฐานมีอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ติดคุกไปเลยนะคะ ยี่สิบห้า ปี ไม่มีการลดโทษท่านผู้ชม อยู่แบบนั้นไปเลย ยี่สิบห้า ปี แล้วหลังจาก ยี่สิบห้า ปีนะคะ ทำงานอะไรก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่ทำงานเนี่ยก็จะรับหมดละค่ะ เพราะว่าไม่ได้ติดคุกในฐานที่ฆ่าคนท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเผื่อว่าฆ่าคนนะคะ ก็จะไม่สามารถทำงานอะไรได้หลายอย่าง แต่ว่าถ้าค้ายาเสพติดติดคุกเพราะค้ายาเนี่ย ทำงานได้ท่านผู้ชม หลายๆที่อ้าแขนรับท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าสมัยฮาวายอยู่เมืองไทยแรกๆ ฮาวายเรียนหนังสือจบท่านผู้ชม ฮาวายก็ ตกใจอะนะ เรื่องแบบว่าถ้าเผื่อว่าที่ทำงานมีคนที่ติดคุกมาทำงานอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่แล้วน้อยมาก บริษัทในเมืองไทยนะคือให้โอกาสคนน้อยมากจริงๆนะคะ ซึ่งมันมีข้อดีและไม่ดีทุกที่แหละ แต่ว่าสำหรับที่นี่นะคะ ฮาวายทำงานกับคนที่ติดคุกเนี่ยหลายๆคนนะคะ ฮาวายก็ขอบคุณที่เขาเปิดใจแล้วก็ได้มีโอกาสได้นั่งคุยกันนะคะท่านผู้ชม คือบริษัทที่นี่นะเปิดใจอ้าแขนรับมากๆ และฮาวายก็เปิดใจอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะชีวิตน่ะ เราก็ทำดีต่อกันไว้ให้มากที่สุดดีกว่านะคะ แล้วก็คนที่ติดคุกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพื่อนที่ดีกับฮาวายนะคะ เป็นเพื่อนที่ทำงานที่ดีมาก มีน้ำใจ แล้วก็ทำงานแบบไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่มีการดูถูกสีผิว ไม่มีการดูถูกเอเชียนนะคะ ฮาวายเนี่ยนะคะ มาที่เท็กซัสเนี่ยนะ ฮาวายรู้สึกว่าฮาวายประทับใจนะ เพราะว่าการเหยียดสีผิวอะไรต่างๆคือน้อยมากเลยนะคะ แล้วก็เขาตกใจด้วยซ้ำไปว่าคนไทยนะคะ ที่อยู่ในออสเตรเลีย แล้วก็มาถึงอเมริกาเนี่ย มัน มัน มันคนละทิศคนละทางแล้วมาได้ยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งฮาวายก็เลยเป็นตัวแปลกของแถวนี้ไปนะคะ แล้วก็ฮาวายก็ไม่พูดภาษา Spanish ด้วย คนที่นี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พูดภาษาอังกฤษกับภาษา Spanish ท่านผู้ชม แล้วก็สิ่งที่ฮาวายลืมบอกไปหลายๆครั้งนะคะ ถ้าเผื่อว่าใครได้เรียน high school ที่นี่นะคะ เขาก็จะให้เลือกภาษาท่านผู้ชม ภาษาสองว่าคุณจะเลือกเรียนภาษาอะไรแน่นอนนะคะ คนเลือกเรียนภาษา Spanish ค่ะ เพราะว่าภาษา Spanish เนี่ยมันครอบคลุมไปเยอะมากๆเลยนะคะ หลายประเทศเลยเยอะมากๆท่านผู้ชม แล้วก็ฮาวายก็จะไปเรียนหลายครั้งแล้วไม่มีโอกาสจริงๆ แล้วบางทีมันมันเหนื่อยด้วย บอกได้เลยว่าแบบเอ่อบวกขี้เกียจไปด้วย แล้วก็มันเหนื่อยจริงๆท่านผู้ชม วันนี้ฮาวายก็มาแชร์เรื่องการทำงานกับคนที่เคยติดคุกมาก่อนนะว่ามันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่ฮาวายเคยคิดเมื่อสมัยตอนเด็กๆที่ฮาวายอยู่เมืองไทยนะท่านผู้ชม เพราะว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยฮาวายก็อยู่มานานมาก ฮาวายไม่เคยมีประสบการณ์อะไรเป็นประสบการณ์ที่แบบเรียบง่ายมาก ออสเตรเลียเป็นประเทศที่เรียบง่าย ประสบการณ์เรียบง่ายมาก แต่อเมริกาเนี่ยมีสีสันทุกทุกรสจริงๆท่านผู้ชม และทุกวันนี้ก็ทำงานกับคนที่ติดคุกนะ แล้วฮาวายรู้สึกว่าเขาไม่ได้น่ากลัวเลย แล้วเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีของเราด้วยนะคะ ฮาวายคิดว่าการเปิดใจนะคะ แล้วการยอมรับนะ ในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราอ่ะ มันทำให้เราอยู่ง่ายขึ้น อยู่สบายขึ้น ท่านผู้ชม วันนี้ฮาวายไปแล้วนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ค่ะ เพื่อนร่วมงานนะคะ เคยติดคุกมาก่อนนะคะ บางคนก็ ยี่สิบห้า ปี บางคนก็ สิบ ปี บางคนก็ สิบห้า ปี แล้วแต่ว่าจะเรื่องอะไรท่านผู้ชม วันนี้ฮาวายไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่คิดถึงกันนะคะ ร็อกซี่สบายดีค่ะ ไปแล้วนะคะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดี สวัสดีค่ะ